อืม พกๆๆเป็นตาแซ่บจักหน่อยก็สิได้กินเมี่ยง มีแต่โตใหญ่ๆ พู้น เบิ่งติล่ะจ้า หอย มื้อนี้สิพากินเมี่ยงเด้อจ้ะ พร้อมด้วยน้ำจิ้มรสเด็ด อืม น้ำลายไหลแล้วพี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน มื้อนี้แพทสิพาพี่น้องกินอั่นเมี่ยงบักหอย บักหอยคางกับบักหอยแมงภู่ที่แพทเก็บมามื้อนั้นล่ะจ้ะ แล้วแพทก็สิมาเก็บอั่นดอกกระเทียมป่าไปกินแกล้มเนาะ เก็บจักหน่อยเอาแต่พอกิน มากับพระเอกล่ะจ้ะมื้อนี้ นั่นน่ะพระเอกแพทแล้วย่างถืออั่น <laughs> ถือแนวใส่ <laughs> เก็บเอาแต่พอกินจักหน่อยเนาะ จ้า เฮาก็มาลงมือเก็บกันเลยเนาะ แพทบ่ให้แฟนแพทเลาเข้ามาเพราะว่าหม้องทางเข้าเนี่ยมันมี แพทย่างบ่ทันได้ถึงหม้องเก่าอยู่มาพ้ออั่นอีกใกล้ๆกันนี่ล่ะหม้องใหม่ มันมีต้นไอ้ตำแย ตำแยฝรั่งหลายจ้ะ แพทเลยบ่ให้เลาเข้ามา เก็บเลยจ้า เอาไปแต่พอกินไปแกล้มกับอั่น แกล้มไอ้ เมี่ยง แกล้มเมี่ยงกิน เมี่ยงหอยแครง หอย เอ้ย บ่แม่นหอยแครง หอยคาง เอิ้นหอยแครงก็ได้เนาะ แล้วแต่ถนัดพี่น้อง แต่ว่าเพียงแค่ว่าที่แพทบ่เอิ้นหอยแครงเพิ่นบ่มีเลือด ก็แพทสิบ่เอิ้นหอยแครง มีน้อง เอฟ ซี ผู้หนึ่งถามพิกัดไปเก็บบักหอยแพทส่งไปให้แล้วเด้อจ้ะเด้อ ทางไลน์เนาะ จักสิถูกบ่ถูก มันสิอยู่ มันอาจสิบ่อั่นตรงพิกัดปานใดก็ มันอยู่ติดทะเลก็ย่างย่างหาเบิ่งเอาเด้อจ้ะ เพราะว่าลางเทื่อมันพิกัดมันบ่แน่นอน ลางเทื่อมันก็ขึ้น แต่ว่ามันก็สิอยู่ใกล้ใกล้บริเวณเดียวกันนั่นล่ะ พิกัดก็ได้ เอาใบอ่อนอ่อนไปนำเนาะ ไปกิน แซ่บแซ่บ กินเมี่ยง กินเมี่ยง แซ่บแซ่บ บักหอยมาแช่ไว้หลายคืนแล้ว เราก็จัดการเลย อันนี้ฮอยกวางมากินใบแล้วดอก ใบขวนแบบนี้ พ่อใหญ่นั้นให้โยนอันนี้มาให้คือ ให้โยนแนวใส่ มันบ่มีฝนดอกมันเลยบ่ค่อยชัดปานใด ถ้าฝนลง ถ้าได้ฝนนี่ โอ้ย ดอกนี่บ่ทนแต่เก็บแล้วพี่น้องเอ้ย ต้นตำแยฝรั่งอะพี่น้องเอ้ย อย่าต่อยเด้อขาดเลยเด้อ เจ็บแรง ง่ายกว่าแมงบ่งบ้านเราหั้นแหล้ว แมงบ่งตอดน่ะ พี่น้องเคยบ่แมงบ่งตอด นั่นล่ะ ความรู้สึกจั่งซั้นเลย เก็บเอาสดๆเนาะ ไปกิน มันอยู่ใกล้ๆยามใดเรามาเก็บ มันบ่ต้องเก็บไปหลายดอก แพทสิบ่เก็บตุนเด้อพี่น้อง คันพอของแบบนี้มัน เรากินปีละเทื่อก็ถือว่าคุ้มแล้วแหม ก็หาแนวกินใหม่ไปเรื่อย บักหอยคือกัน เอฟ ซี พี่น้องลางคนว่าอั่นให้แพทเก็บมาแคะมาอันนี้ไว้ แพทสิเป็นแบบมัก ไปเก็บสดๆแล้วก็มาเฮ็ดกินเลยแหมจ้ะ แช่ลางเทื่อแช่ช่องฟรีซไว้มันมันรสชาติมันก็บ่แซ่บคือเราเก็บสดๆมากินเนาะ ก็พอมันเบิดหน้าก็บ่เป็นหยังเราก็รอถ้ากิน รอกินช่วงที่เราสามารถเก็บกินได้จั่งซี้เนาะ อืม สิได้หอยสิได้เจริญเติบโตนำ ให้เลาใหญ่ ปีหน้าเราสิได้มีกินอีกจั่งซี้แหมจ้ะ อ๋อนี่เด้อยู่ข้างอันนี้ ได้หลายเติบแล้ว เบิ่งเบิ่งกอนี่พี่น้อง มันซ้อนคักดอก เบิ่งเบิ่งดอกเลานี่ เรียงกันสาบลาบอยู่เนาะ เอาจักกำหนึ่งกำใหญ่ๆ เพราะว่าบักหลาก็มักกินเนาะ ม่วนใส่ว่าซั่นเวลาเพิ่นกินน่ะพี่น้องเอ้ย ผู้บ่าว <laughs> ผู้ชายแพทผู้บ่าวผู้บ่าวบอล เอาไปไปให้เพิ่นนำแหน่ ไปอ่อนๆมันเนาะ จ้าพี่น้องจักกำหนึ่งก็พอแล้วซ้ำนี่ก็พอกินแล้ว นี่ ไปเราไปจัดการกินเมี่ยงกันเลยพี่น้อง มาเด้อบัดนี้พี่น้องมากินมักละ
อืม
<laughs> สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
ลืมตลอด เบิ่งเห็นบักหอยมันบ่พี่น้องน้ำจิ้ม Tak skat.
Gå og se.
Gå. Vil du have dem?
Okay.
เอาบักพริกให้ผู้ชายก่อนพี่น้อง แฟนแพทเรากินได้อยู่เดะ แต่ว่าอย่าใส่ให้เลาหลาย
Tak skal.
Vil du have musling bare fortæl mig det bare.
Det skal senere.
เบิ่งโตพี่น้อง โตใหญ่ใหญ่ แดดช่วงนี้มันเข้าหน้าอันร้อนแล้ว มันเลยบ่หนาว อืมหวานแซ่บเนาะ หวานบ่มี เราแช่ไว้จักสามคืนบ่มีดินเด้อพี่น้อง ผักชีงามงาม
บ่มัก
บ่มัก อืม กินดอกกระเทียม หอยแมลงภู่เป็นจั่งใดพี่น้อง มื้อวานม่วนบ่ พาไปกินข้าวป่าข้างสาปลาสดสดแม่เพิ่งเก็บมาอืมหอยคางหน่วยใหญ่ดีนะบอลเนาะใส่หลายเด้อน้ำจิ้มเผ็ดอยู่เด้อลูก มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนมากินนำกันจ้ะ กินเมี่ยงอีกแล้วมื้อนี้ พากินเมี่ยงอีกแล้วอืมบักหลาโซ่เนี่ย
อือ อันนี้มันแข็งโพด
อ๋ออืมไข่เต็มท้องเลย
มันแห้งโพด
แม่นึ่งโดนโพด แม่ย้านมันบ่สุก นึ่งโดนโดนพาพี่น้องกินข้าวนอกบ้านอีกแล้วมื้อนี้ ลูกสาวแพทเพิ่นบ่ได้มากินนำแม่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดกับข้าวกินเอง เพิ่นลดหุ่น ควบคุมอาหาร ม่วนบ่ลูกมื้อวาน
ม่วน
น้องบอลมาม่วนแรงมื้อวานพาไปสาปลาไอ้ ไปสาปลาว่าซั่นพาไปกินข้าวปลา ข้างสาปลา
Fuck it.
ผักชีเป็นตากินกับ ขนมจีนค่ะ อืมเดี๋ยวแม่ต้องจัดแจงจัดปลาแล้ว อยากแล้ว หิวซะบ่บอลกินบ่บาบ่ว่า
No.
คั่วบ่ล่ะ อืมตัวใหญ่เนาะบอลเนาะ อือ
ชื่อต้องใช้มือแม่
เออ กินโลดใช้มือ บ่เป็นหยังดอก กินอยู่เรือนเรา ก็ร้านอาหารแม่ก็ยังใช้มือ เวลากินกระดูกหมู
กินกระดูกหมู
อืม บาท่า
Tak.
แฟนแพทแล้วก็นั่งกินน้ำข้างๆค่ะพี่น้องเพราะเราอยากอาย
เอาเงินให้หยังเงิน
แฟนบ้านมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เพิ่นเพื่อนบ้านลูกเพิ่นมาเยี่ยมอืมใบมันหอยเหรอลูก
นี่อยากทอด
อืมหอนคือเก่าอะ
ดีอยู่
หวังว่าอาทิตย์หน้าคือสิร้อนจั่งซี้บ้านพี่น้องเอ้ยฝรั่งยามผ่านไปผ่านมาเขาเจ้าเห็นพวกแพทเฮ็ดปิ้งย่างนะอยากนำเขาให้ซิมแซ่บเพิ่นว่า
มันมาหอยอันนี้เด้อ
หอยคาง
บ่มัก
อืมมันมักกินหอยแมลงภู่มันอ้วนอีหลีว่ะเนาะเหลืองอุ้ย เดี๋ยวแม่สิพาไปอีกอยู่ตกปลา รออันนี้มาก่อน
อยู่ไส
อันนี้ก็อยู่ไทยหม้องเก่าเรานั่นล่ะ
เหมือนเดิม
หม้องหั้นมันค่อย เราบ่มีใบอนุญาตเราค่อยตกได้ หม้องอื่นมันบ่ได้เดะ
หม้องที่เราไปตั้งแต่มื้อวาน
อืม
ม่วนอยู่เดะหม้องหั้น
อืม ม่วน
ปลาหลายนำ
อืม เสียงหยำทักก๊อบก๊อบก๊อบ
น้ำพริก
หือ อืม อืม เบิ่งตัวนี้เด้อพี่น้องเต็มจุ่มบุ่มอยู่ Vil du have den der?
Cracker.
อืม จิ้มเออ แซ่บบ่ แต่ละโต อือฮึ โอ้ เดี๋ยวว่างๆแม่สิเก็บ มาตากแห้งไว้อยู่ มักใบมันบ่ ที่เหลือนี่หนูก็เอาไว้ผัดกินนะ แม่อิ่มแล้วได้มันเริ่มอิ่มแล้ว เนี่ยตา อิ่มแล้วเด้อพี่น้อง
Harคุณหมอ
อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วก็พออันต่อลูก สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้แหละจ้ะพี่น้อง อิ่มแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่ติดตาม สวัสดีค่ะนั่งบ่ล่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ แซ่บพี่น้อง แซ่บหลาย อิ่มจนลุกไปบ่เป็น